เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน ย้อนเวลาโลกาวินาศ EP2 ตอนที่2เสียงของสิ่งที่หายไป เราตายไปแล้วหรือเปล่า รินถามขึ้นเบาๆ พลางมองรอบตัวด้วยแววตาไม่แน่ใจ ทั้งสองยืนอยู่หน้าตึกวิจัยเก่า ซึ่งตอนนี้กลายเป็นซากปลักหักพัง ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีเสียงรถ ไม่มีแม้แต่เสียงนก ไม่หรอก ขุนพูด ถ้าเราตาย เราคงไม่รู้สึกเจ็บ ตอนที่ฉันเดินเตะขอบประตูเมื่อกี้ เขาชี้ไปที่แผลถลอกบนขา รินไม่หัวเราะ เธอยังคงเงียบ น้ำเสียงสั่นไหว เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างในใจ งั้นเรากลับกันเถอะ เธอพูดเบาๆ ใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปก่อนหน้าอีกนิด ตอนที่เรายังไม่ได้เตะหิน ขุนหยิบอุปกรณ์ออกมา หน้าจอแสดงข้อความที่ทำให้เขานิ่งงัน
Error. Temporal Ankylos cannot locate timeline origin.
บ้าเอ้ย เขาพึมพำ รินชะโงกดูแล้วสีหน้าของเธอก็ซีดเผือก หมายความว่าไง เรากลับไม่ได้แล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไง เสียงเธอเริ่มสูงขึ้น เราแค่เตะก้อนหินก้อนเดียว ทำไมระบบถึงไม่จำไทม์ไลน์เดิม ขุนเงียบ เขาเองก็ไม่มีคำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือ หินก้อนนั้นมันไม่ได้เป็นแค่หิน เราไปดูมันกันไหม เขาพูด ดูอะไร หินก้อนนั้นมันกลิ้งไปทางลาด มีโอกาสที่มันจะไปกระทบอะไรบางอย่าง รินลังเล แต่สุดท้ายก็พยักหน้า พวกเขาเดินย้อนกลับไปที่สวนหลังตึก จุดที่เคยย้อนเวลามา บริเวณนั้นดูแตกต่างจากเมื่อก่อน ต้นโพถูกฟ้าผ่าครึ่งต้น กลิ่นไม้ไหม้คละคลุ้ง และตรงพงหญ้าที่หินกลิ้งไปมีบางอย่างผิดปกติ ขุน ดูนี่สิ รินชี้ไปที่จุดหนึ่งในหญ้า มีคราบดำไหม้เหมือนอะไรบางอย่างถูกจุดระเบิดเล็กๆ แถวนั้นมีเศษโลหะบางๆ กระจัดกระจาย บางชิ้นมีลักษณะคล้ายไมโครชิป นี่มัน ขุนหยิบขึ้นมาดูพลางขมวดคิ้ว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รินต่อประโยค แต่มันซับซ้อนกว่าระบบที่เราใช้ตอนทดลองอีกนะ พวกเขาเดินลึกเข้าไปอีกนิด พบกล่องโลหะที่ฝังอยู่ในใต้ดิน ใต้ต้นหญ้ารกร้าง กล่องนั้นถูกเจาะตรงกลางเหมือนโดนกระแทกอย่างแรง บนฝากล่องมีตราสัญลักษณ์ วงกลมซ้อนกัน3 ชั้น และภาษาที่ไม่คุ้นตา นี่มันองค์กรอะไร ทันใดนั้นเสียงแหลมเบาๆดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงเหมือนคำพูดจากลำโพงเก่าๆ
วัตถุชนิด 07 ได้ถูกกระตุ้นโดยหน่วยเวลานอกระบบ เริ่มขั้นตอนการตรวจสอบการรั่วไหลของเส้นเวลา
ขุนและรินหันมองหน้ากันก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เมื่อกี้ รินพูดช้าๆ มีใครกำลังเฝ้าดูเราอยู่ ใช่ไหม พวกเขาหันกลับไปยังจุดที่พวกเขาเคยเห็นเงาบนยอดตึก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ในขณะที่ลมพัดแรงผ่าน ใบไม้หมุนวนจนเกือบมองไม่เห็นพื้น ขุนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตรงเสาไฟใกล้ๆภาพขาวดำปรากฏบนป้าย LED เหมือนกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ ในภาพเขาเห็นตัวเองกับริน แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในตอนนี้ ในคลิปเขาเห็นตัวเองยืนถือกล่องโลหะ ก่อนจะมอบมันให้ใครบางคนที่หน้าตาคุ้นๆ ชายคนหนึ่งในชุดเดียวกับเงาบนตึกเมื่อตอนแรก ขุน คนในคลิปนั่น ฉันรู้ เขาตอบเสียงเบา นั่นคือฉันในอนาคต จบตอนที่2 ตอนนี้เริ่มโยงปมว่าเรื่องทั้งหมดอาจเกี่ยวข้องกับองค์กรลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเวลา และหินก้อนนั้นอาจไปกระตุ้นวัตถุสำคัญ พร้อมทั้งเริ่มเห็นเบาะแสของตัวเองจากอนาคตที่อาจเป็นคนจัดการบางอย่างตั้งแต่ต้น โปรดติดตาม EP 3 เส้นทางที่ไม่ควรเหยียบ ขอบคุณที่รับฟัง โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ